สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผมวันนี้น้องมุกไม่อยู่ อยู่แต่น้องเมย์ <laughs> น้องมุกไปไหนเมย์
ไปทำบัตรประชาชนค่ะ
อ๋อ <coughs>
น่าจะไปครึ่งวันเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาตอนบ่าย
เพราะว่าตอนเย็นมีรำด้วยเนาะ วันนี้ก็ อัปเดตหลายอย่างนะเมย์
อืม
วันนี้มี ลุงเหมือนกับว่าจะมาลงกาแฟด้วยเครื่องกาแฟวันนี้ วันนี้มี FC นะครับมาจากสกลนคร มาเที่ยวนะครับผม ก็ไปแวะร้านน้ำแข็งใส พี่แอนก่อน นะครับ คึกคักครับคึกคักวันนี้มาจากสกลนครเนี่ยคุณแม่นั่งรอตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตถ่ายเรียบร้อยแล้วนะผม นี่
เลยนะฮะ
วันนี้คึกคักครับผม
โอ้ลมแรง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม เช้านี้นะครับแต่เช้าเลย รำ ถวายพ่อปู่ปาริจิตนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา
นี่ลุง
กราบไหว้
สวัสดีครับ
ขอพร
อ๋อเก้าอี้มาให้
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟัง เอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พองดอกพันกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ผม มาดูนะครับ
เอาน้ำขวดมาให้หน่อย
น้ำแพ็คไง
เครื่องกาแฟครับโอ้
ถือไว้นี่ถือไว้ถือไว้เนี่ยจะเป็น
นะ
อยู่ข้างหน้า
วิธียกมาเป็นแพ็คเลยพี่
สีเขียว
นั่นแหละตรงหน้าใบสี
ติดตั้งแล้วนะครับเครื่องกาแฟนะครับผม
ยังไงพี่เน่ง
สวยมากเลยอ่ะเข้ากับฝาข้างหลังเลยเนี่ย
รอชิมกาแฟแก้วแรกของคุณลุงนะครับ
เดี๋ยวให้ลุงพลชม
วันนี้คุณครูมาเองนะครับ ลุงจะ
ลุงยิ้มเลยนะเนี่ย
คนนะครับวันนี้คนจะไปเดินชมแก้วแรกนะครับ ใครจะเป็นลูกค้าเลยดีครับตามชม
อันนี้คุณสิปั้นน้ำเปล่าให้ชิมมือซื้อแล้ว ดูความ smooth ของดูความประสิทธิภาพของเครื่องปั่น
น้ำปั่นไม่กินไหม
ไม่ปั่นน้ำเปล่าก่อน
เปล่ากินไหม
น้ำเปล่า
จะ
อันนี้จะเป็น เราก็กดแช่มันจะเปิดใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือกระตุกพุช
แรงมาก
แรงมาก
ตัวนี้แพงมากนะครับ
ตัวนี้ก็คือเรากดปุ่มที่หนึ่งปุ๊บมันจะขึ้นเป็น 20 วิ กดปุ่มที่ 2 มันจะขึ้นเป็น 30 วิ กดปุ่มที่ 3 จะขึ้นเป็น 40 วิ ส่วนปุ่มคำว่า DIY ก็คือเราสามารถเพิ่ม speed ได้เลย ในระยะเวลาเท่าไหร่ เราเพิ่มไปได้เลย ส่วน time นะคะ ก็จะเพิ่มเป็นเวลา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยาก mixing ก็คือมันจะสุดทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งลองปั่นให้ดูก่อนนะ อันนี้ 20 วินะคะ ก็จะทำงานของมันเองไปจนถึง 20
เก็บเสียง
มีระบบเก็บเสียงด้วย
มันก็จะลด
อุ้ยเป็นเกล็ดหิมะเลย โอ้โห
อันนี้คือหยุดเลย
ยอดเป็นเกล็ดหิมะเลยนะครับ
โอ้
กับเครื่องนั้น แต่มันแค่คนละ step ตัวนั้นก็คือจะมีปุ่มแค่บวก แล้วก็กดสตาร์ทใช่ไหมคะ จะมี low
มี low มี
ใช่ แต่อันนี้ก็คือกดปุ่มพวกนี้ก่อนแล้วค่อยมา
มันเท่าไหร่ไปล่ะ
อันนี้คือน้ำร้อนแล้ว อันนี้คือ น้ำร้อนเนาะ พอน้ำร้อนแบบนี้ปุ๊บเราปิด อันนี้คือวิธีเปิดเครื่อง อันนี้คือเครื่องร้อนแล้ว แต่ตอนที่เราปิดเครื่องใช่ไหมคะ เราปิดเครื่องแล้วไล่อากาศออกให้หมดถูกไหม แต่ว่าพอเรามาเปิดเครื่องคือเรากดปุ่มเปิด แล้วเรารอให้อากาศมันออก เนาะแค่นั้นก็คือเครื่องนี้พร้อมใช้งานเลยใช่ค่ะ โอเค
แอมชาวแก้วมาสิน้ำแข็ง
อันนี้น้ำแข็งปั่น
แล้วบาร์ตัวนี้แหละครับที่มันขึ้นแรงดันเนี่ยมันจะขึ้นตอนไหนเลย
แรงตัวนี้นะคะเขาจะเป็นตัวของอุณหภูมิในหม้อต้มเห็นไหมคะเขาจะเริ่มจากศูนย์แล้วค่อยๆขึ้นไป ใช่
เพราะเมื่อวาน
อุณหภูมิความร้อน
ใช่ ตัวนั้นก็คือเราชงไปได้สักพักแล้ว แล้วมันก็จะขึ้น เครื่องนี้ก็เหมือนกัน ถ้าร้อนเต็มที่แล้วเขาก็จะขึ้นเหมือนกัน
ครับ
อันนี้
จะใส่ถุงหิ้วไว้ผมใช่ไหม
โต๊ะนี้เล็กไปไหมครับ โต๊ะนี้ต้องเพิ่มอีกไหม เพิ่มอีกข้างไหม
จริงๆจริงๆนะคะเพิ่มอีกข้างหนึ่งก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราบดกาแฟ ตรงปั่นกับตรงชงอ่ะควรอยู่ใกล้กัน เพราะว่าชงปุ๊บเอามาปั่นทางนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเครื่องบดต้องใกล้ๆกันกับเครื่องชง เครื่องปั่นต้องใกล้ๆกันกับที่อันนี้ที่ชงกาแฟใช่ค่ะมันถึงจะสะดวกเนาะแล้วก็ต้องมีที่ล้าง อุปกรณ์การชง ใช่ค่ะมีซิงค์ล้าง
ต้องใส่ข้างใน
ใช่ ถ้าเกิดว่าต่อซิงค์ล้างตรงนี้ได้จะดีมากเลยต่อสายน้ำซิงค์
อลังการมากเลยครับ เวลาตั้งเข้าไม้มากเลย นะครับ
เดี๋ยวเราจะมา test perfect shot เนาะ จำได้ไหม test perfect shot
ได้
เอาสูตรมา
จำได้จำได้ perfect shot อ๋อที่เพื่อนตั้งไว้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ประมาณกี่วิประมาณ
เรียงชิ้นก่อน
โอ้
ใช่ไหมครับ
เรียงชิ้นก่อนเลยอันนี้
20ถึง
ให้คนไม่กินกาแฟนี่นะ
ครับ
ตัวเลขไหน
โอ้ท่านี่เบิดมือว่าน่ะท่านี่เบิดมือ
20ถึง30
ลุกแล้วได้เรื่องไหม
ตัวเลขไหนก็ได้
ได้เรื่องไหม
ใคร
ได้เรื่องไหม
โอ้
ผ่านอยู่เนาะโอเค
ของเรา
เขาบอกเลยยังว่าจะเปล่าของมาเอาของมายังว่าจะลัง ก็ว่าไว้ข้างนอกก่อนหรือว่า
ลุงติดแอร์
มันบางมันต้องเป็นอ่างซิงค์แบบที่อยู่กอก
อ๋อแบบนั้นนะ
นี่พี่หนึ่งซื้อกับป้าตัวนั้นซิงค์ตัวนั้นจะแข็งกว่า
ซิงค์อลู
เอามาจากกอกมาใส่
เออไปย้ายมาจากอุปกรณ์
เพราะตอนนั้นแทะถูกแทะราคาถูกเนี่ย
มันจะแข็ง
เป็นหมู
อันนี้เอาไว้ก่อน
หนูเอาไปไหม
เอกสารมาไหม
เอกสารให้ไว้กับเทียบแล้ว
อ๋อ
อะไร น้ำแข็ง น้ำแข็งไหน
ปั่นนะ
อ๋อน้ำแข็งปั่นบ่
ผมก็มีแก้วกินติอยู่ข้างหน้าไม่ได้เอาจงบริการแน่
มือจกเลยนก
มือ
มือจกเลย
เจ้าก็ได้ มันบ่ออกเด้
เออเอามือไหมโนมือจก
เออมือหน่อยนึง
บอกมันมีสอนอยู่เห็นว่าเขาซื้อสอน
กระเป๋าค่อยวางมาไหนกับโทรศัพท์
เขาซื้อสอนมา
โอ้เซตนี้มีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นกาแฟ เครื่องปั่นกาแฟ เครื่องทำกาแฟ เครื่องปั่น มีครบเลย กาแฟสดถ้าปั่นนี่มันจะหอม ถ้าเป็นผงมามันจะไม่หอม มันต้องปั่นก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยถูกแล้ว
แนะนำอยู่เมื่อวานชื่ออะไร
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อแป้ง
ไม่เป็นไรค่ะ อย่าลืมสูตรก็พอชื่อคนสอนไม่เป็นไร
เอาสูตรอะไร
โอเคกดปุ่มสตาร์ทได้เลย
ลองปิดเสียงลอง ปิดเสียงอะไรบ้าง
โอ้นี่เปิดเสียง อันนี้ปิดเสียง
เปิดเสียงปิดเสียงก่อน
นี่เก็บเสียง
เก็บเสียงได้
อันนี้เครื่องร้อนเครื่องร้อนพร้อมใช้งานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่พร้อมใช้งานเลย
ลุงโชว์ทีนี้
อ่ะโชว์ดูลุง โซ
ตัวนี้วาง
เอา
วางที่แถมเอาออกไปเลยจ้า วางเลย
ได้แล้วแป๊บเดียว
แบบนี้
ฮะ
เอส perfect shot ใช้หัวเดียวหรือ
ไว้เปรี้ยวหน่อยให้เปรี้ยวหน่อย
หนึ่งหัวครับ
โอเค
อย่าหลงทาง
จะปั่นไป
ปัดตรงหรือเว้าคะ
ปัดเบาครับ
แก
อุ้ยหอมเลย
เอาเนี้ยมาจับเวลานะ
ไอ้เนี่ย
เอาเนี้ยมาจับเวลาเนี่ย
จับเวลานี่ก้าวตั้งแต่เนี่ย1 นาทีผ่านไป
ไม่
ลีลาไม่ธรรมดา
เราจะดูว่าเอานาฬิกาจับเวลา
หนึ่งแก้วใส่เวลาเลยเนี่ย
ไม่มันจะเป็นยังไง เขาจะเรียกอะไรนะ
Perfect shot
perfect shot เอาเด้อ
เริ่มแล้วสิครับเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนี่ครับ แก้วแรกครับพี่เน่งก็จะประเดิมเลยสิครับ
โอเคครับ
นี่เราแถมยังอ่ะ
โอเค
จะแถมเหรอ
ยัง
โอ้ยกันแล้ว
ลุงบอกหายไปไหน
มันหายไปไหน
ลืม
เราอีกรอบหนึ่ง
ได้ลืมขั้นตอนเลย
กล้องเยอะไงเมื่อวาน
เสียหายไหมครับ
มันหอมนะเนี่ย
เมื่อวานกล้องน้อยใช่ไหม
เมื่อวานกล้องหน่อย
ปาดยังไงปาดยังไง
โอ้
วิธีการปาดเบานะครับ
ปาดเบานะครับ
กลิ่นมันเข้ากล้องเลยเนี่ย
กลิ่นหอม
ตีครับ
หันมาทางพี่หันมาทางพี่เออ
ขออภัยตีด้วยนะครับถ้ากลิ่นมัน
กลิ่นมันรบกวนเนาะ
ทำร้ายตีต้องขออภัยด้วยนะครับ
ปัดตรงหรือปัดเว้าคะตะกี้
ปัดเบาครับ
โอเคค่ะ
บางคนชอบปัดเบาครับ ลุงพันธุ์กูไปไหนกันเนี่ย
ดูที่นางเราเด้อ
คือ
เดี๋ยวเปล่าเด้อ หนึ่งสอง
ห้า
มันจะอยู่ประมาณ 20-30 วินะครับผม
อ๋อมันจะค่อยๆลงมา ค่อยๆไหลลงมา
คือ ถ้าไม่เกินนี้รสชาติมันจะ
โอ้โห
perfect มาก
โอ้
ไหลสวยครับไหลสวย
โอเคเลยนะ
อ๋อนี่จะไหลเข้าไป อ๋อนี่นะครับ
อยากจะเชื่อนะสิ
รุ่น
ลุงลุง ลุง
เลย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 
แม่ใหม่ละ
พอ
โอ้40 วิ
ไม่เรียบร้อย
อ๋อหมายถึงว่าไม่ให้มันเห็น
ไม่ตัวนี้มันหนักกว่าตัวเมื่อวานที่เขาใส่
ไม่
แต่แถมแห้ง
ถ้าเรานามจะไม่
อ๋อ
40 วิ
ไม่ได้ครับกาแฟไม่
เสีย
เททิ้งได้เลย
มันตัวนี้มันหนักเด้เพราะว่าตัวเขาใส่เมื่อวานมันเบากว่านี้
ใช่
ทำไม
นะทำไมเหรอ
ใช้ไม่ได้ครับ
รสชาติเสีย
กลิ่นหอมดี
เสียแล้วเสียเลยนะคิดไม่ได้
เอาไปกินอยู่บ่อยสิ
คือบอกไปกินนะ
บ่ให้สิกินเนาะ
กาแฟไหม้มันจะ
ระหว่างที่รอกาแฟนะครับผม
31
เอาโค้กผมไปกิน
ได้พอดี
น้ำทุกคนได้ไหม
ลุงโค้กนี่ให้ใครบ้าง
ให้คนขับรถกิน
ให้คนที่มาเหรอที่มาดึงเขาออกได้เขาเบิ่งเขาเรียนอยู่ไหม
เอาลูก กินได้
ขอบคุณมาก
โคตรตีเขาเว้ยสกีดให้เขาออกขอบคุณครับ
อันนี้เป็นบาริสต้ามือใหม่นะครับ
ไม่เป็นหนึ่งแก้วใช่ไหม
บาริสต้ามือใหม่
เขาจะมีเวลาถ้างั้นกาแฟไหม้มันกินไม่ได้
มันกินได้อยู่ค่ะถ้า
กินได้เพราะว่ามันก่อนหน้านั้นมันได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ มันกินได้แต่ว่ามันจะติดไหม้นิดนึง ถ้าเกิดเราเอาไปทำกาแฟร้อน ลูกค้าที่ทานกาแฟร้อนก็จะได้กลิ่นไหม้ มันไม่ใช่ไหม้จากคั่วกาแฟ แต่มันคือการไหม้จากการ burn out ของหน้ากาแฟ
ดูมืออาชีพเขาท
เขาจับเวลาใส่เลยเขาน่ะ
ำจับเวลาใส่เลย
เพิ่นทำอย่างนี้มาประมาณครึ่งชีวิตแล้ว
มันบอก
ครึ่งชีวิตพนะก็เป็นตะโดดแท้
เบิ่งได้เขาจะจับเวลามืออาชีพ
50ยังครับตอนนี้
นี่ครับ
คุณแป้งอายุ50ยัง
ยังค่ะ
ก็ครึ่งชีวิตแล้วไงครับ ถ้า50มันเกินละเกินครึ่ง
เอาหนามาเบิ่ง
เบิ่งของเพิ่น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 เครื่องแก้วแล้ว
นั่นเพิ่นก็ยืนรุ่นอยู่เด้เพิ่นแนมนาฬิกาอยู่เลย
เพิ่ง
พลาดว่าได้เด้นี่
20 1 22ได้พอดี สวย
อันนี้100ค่ะอันนี้199
นั่นโอ้
เข้ากันค่อยเมื่อกี้
ประมาณนี้นะคะ
ลุงเก่าศูนย์ของเพิ่น42เพิ่นเร็วกว่า
โอ้ยหน่อยนึงก็รุ่มมาด้วยเนี่ย
บอมาได้เนี่ย
เวลาจำน้ำหนักมือได้แล้ว
เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้ใส่ตัวนี้เด้
ใช่ค่ะ
ทำอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้จะแถมเราไม่ต้องกดแรง กดนิดเดียว โอเค แล้วชงได้เลยนะคะ จะทานเป็นเมนูอะไรดี มีใคร
เอาลูกค้าลูกค้าเอามา20 บาทเดี๋ยวกินเมนูหยัง
เอสเปรสโซ่แก้ว
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่แก้วเลย
เอสเปรสโซ่มาเลย
ผมได้เลยครับเอาถ่ายนะเรื่องนี่ถ่ายนะแม่
เอาเอสเปรสโซ่นะจัดให้
เอาเอสเปรสโซ่แก้วเลยครับ
ลงน้ำเขียวก่อนแม่
ไม่ได้เอสเปรสโซ่มาแล้วนี่ง่วงนอนแล้วเนี่ย
ใจต่างความเด้
ชาเขียวของสองครับ
เมนูเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะเมนูเย็น
เดี๋ยวเปิดหน้าไฟสีอยู่นะ
เมนูเย็นต้องใช้สองทางเลย
ไปปิดเนี่ย
ใช่ไหม
ไปเบิ้งไป
โอ้เย็นโอ้ยเบื่อแล้ว
น้ำหยดอย่าให้น้ำหยดลงไปในเครื่อง
ปัดออกก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องรีบ มีสตินิดนึง
เป็นเบอร์
มันจะเกิดความชื้นที่กาแฟ
เคยบอกว่ารับตาส่งก็ได้นะ
จะเยอะเอาเด้อ
แฮม รอชิมกาแฟก่อนนะ วอร์มหัวชงค่ะ เอสเปรสโซ่ใช้น้ำกี่ออน
มาได้จิ้มแล้ว
3 ออนครับ
โอเค อันนี้แค่ตัว3 ออนใส่กดปุ่มเท่าไหร่คะ
กลุ่ม3
โอเค
แก้วนี่ฝีมือจาก บาริต้าสองคน แซ่บแท้
ลุงว่าเตรียมวัตถุดิบรอเลยจ้าอันนี้แก้วดีกว่า
อ๋อนี่มันเป็น
รอซิมได้เลยนะครับผมหาแก้วมาได้หาแก้วมาได้มีแก้ววะ
เอาน้ำใส่น้ำแข็งโอ้แก้วใส่
เอาน้ำใส่น้ำแข็งให้เพื่อนแน่เพื่อน
เอาแก้วใส่น้ำแข็งค่ะ แก้วใส่น้ำแข็งมาเลย
นี่แหละแก้วใส่น้ำแข็ง เอาที่นี่เหรอ
ใส่นม เต้า
รอเลยจ้า
ไปในดานเอาโทษครับกระดาษทุกคน เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะเอาออกมาเลย
เอาอันนี้ไปจับเวลาบ่
ไม่ค่ะตัวนี้เราจะจับเวลาแค่กาแฟร้อน ส่วนกาแฟเย็นเราจะไม่จับเวลานะคะ ไปเลยจ้า
ขอบคุณเจ้าลายคิดถึง
มาชิมนะคะจะเหมือนรสชาติเดิม
เมื่อวานใช่ไหมได้ครับเดี๋ยวผมชิมดูนะครับ พี่เน่งนะครับเตรียมแก้วไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
พี่เน่งจะร้องว้าว
อะไร
ทำไมจะขมขนาดนี้
หนึ่งออนจ้าโอเค แก้ว
ของพี่เอาคาปูชิโน่แบบว่าไม่ค่อยหวานนะ
คาปูชิโน่อ๋อเราต้อง steam นมละ
คาปูชิโน่
โอ้นมสดเอาบ่มี
ใช่ค่ะ ต้องใส่นมสดด้วย
นมสดไม่มี
ไหม
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ไม่มีนมสด
เอาอะไร
มีไหม
นมสด
แล้วน้ำจืดมีไหม
นมจืด
ถ้าไม่ใส่ฟองนม
คาร์เนชั่นใช่ไหม
ไม่นมจืดเนี่ยนมสดนม
สด
บดมันพวก
USD
ใช่
โน
ฮะ
เอาใส่เลย
ได้หรอเปล่าเอาแก้วมาแม่เอาแก้วมาแม่ไอซิ
เรียบร้อยแล้ว
ไอซิเอาแก้วมาแม่แก้วใส่
เอาแก้วมาเลยจ้า
โอ้
ใส่เอสเปรสโซ่ผมอ่ะ
นี่ไง
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วคิดมา
อะไรแก้วนึง
โอ้โห
อันนี้
มา
อันนี้ชาเขียว
โอ้ยทดสอบก่อนเพื่อน
หลอดไม่มีนะครับผม
นี่ชาเขียว
ชาเขียวสองเลยป่ะ
เป็นใส่ละ
อยู่นี่แหละครับผม อยู่นี่แหละครับ
อ่ะเป็นไงบ้าง
เราต้องนั่งอ่ะอร่อยดีครับ
แก้วแรกของร้านสมพรปากนะครับผมนี่
ร้านตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นร้านลุงพลป้าแตน
อ๋อลุงพลป้าแตนแล้ว โอเค
นะบัดเดมาแล้วครับ เราจะมาชิมแก้วแรกของร้านเลย กาแฟใหม่
แล้วอันนี้มันได้แล้ว
เอาเขียวชาเขียว
ไปขอบคุณครับคาปูชิโน่ก่อน
เป็น
ไง
หอม หอมเพราะว่ามันเป็นกาแฟสดแล้วก็มัน เรียกว่าไง ผมเป็นคนชอบรสชาติแบบนี้ไง เข้มๆ น้ำตาลน้อย
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยอร่อยอร่อย ไอ้แค่ก่อนร้านนั่นอยู่ ร้านนั่นละ
อ๋อโอเคไอ้ที่ภาษาอังกฤษเสมอมา
ไม่ได้กินน้ำเกลือสั่งไว้
เอ้า
ที่แล้ว
สุดยอดไม่มันแล้วแต่คนชอบนะพี่อย่างกาแฟแต่ละรสชาติมันแล้วแต่คนชอบแต่ว่า
ใช่ใช่
ผมได้กินแก้วแรกครับเย้
เปิดเลยแก้วสอง
เอาพี่เน่งต้องกินแก้วสองพี่เน่งต้องกินแก้วสอง
สองออนจ้ะ
ลุงพลเฮ็ดอีหยังคาปูชิโน่คาปูชิโน่บ่
ใช่
จับเวลา
เอาคาปูชิโน่บ่
คาปูชิโน่
นะเดี๋ยวขอเฮ็ดชาเขียวโอ้ก็ต้องรอหัวอีก
โอเค
ก็แก้วนี้เป็นคาปูชิโน่ของผมนะครับผม
อันนี้จะอ่อนลงนิดนึงเอาเราใช้สอง
เอสเปรสโซ่
ใช้สองช็อต
อร่อยดีครับผมนะเหมาะสำหรับคอกาแฟโดยเฉพาะ
โอเคป่ะโอเคป่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ไอซ์คาปูชิโน่คงไอซ์
ถ่ายรูปไม่เป็นเนี่ย
เอาผมไป
ครับ
ใส่
ถ่ายรูปให้ตัวแน่
ได้
จวนหันมาหาแน่จะถ่ายรูปน้
เอสเปรสโซ่
ครับ
ำถ่ายรูปตัวแน่สวัสดีค่ะมาจากกัน
หนึ่งสอง
ก่อนน้องแน่
กดน้องแน่ก่อนแน่หนึ่งสอง โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
กินกาแฟอยู่ป่ะเดี๋ยวชาเขียวชาเขียวชาไทย
ของค่อยรอ
ตอนนี้ลุงกำลังทำคาปูชิโน่นะครับผม ก็มาดูเครื่องมีครบเลยอ่ะมีทั้งเครื่อง อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องปั่นเนี่ยเมล็ดบดเมล็ด
ตัวนี้บดตัวนี้ชง
อันนั้นชงอันนั้นปั่น แล้วอันที่สามนั่นคืออะไรพี่
อันที่สามก็ปั่นเหมือนกันค่ะเครื่องปั่นจะมีสองตัว
อ๋อ
ใช่
มัน
ปั่นเย็นใช่ไหมผม
ใช่
ปั่นเย็น
ผมชอบแบบหวานน้อยชอบหวานน้อยพี่หวานเยอะเบาหวานอยู่
เฮ้ย
มาแบบนี้ชาเขียว
สั่งว่าสั่งว่าแต่ว่าอะไร
ก็ผมจะเป็นแก้วที่สองนะผมคาปูชิโน่
ใช่ค่ะ
เอสเปรสโซ่อร่อย
เอสเปรสโซ่อร่อย
อร่อยอร่อย
อันนี้ของพี่เหน่งใช่ไหม
ครับผมแก้วที่สองนะครับคาปูชิโน่
ยานหมดใจสั้น
ยานหมดใจสั้น
ส่วนแก้วที่สามลูกก็จะทำชาอะไรนะ
นี่คือลูกค้ารอ
ชาเขียว
รอชาเขียวครับ
ดูกล้องเขาด้วย
อันนี้เราใส่เลยนะครับ
รอชาเขียวครับ
รอชาเขียว
ใช่ครับเพราะว่าเราเป็นลูกค้าไอ้นี่มันประเดิมคนแรก
ประเดิมคนแรกครับผมเหมือนยังไม่จ่ายตังค์
สร้างตำนานเลยครับว่าชิดเป็นคนกินกาแฟแก้วแรก
ใช่แก้วแรก
ที่หนึ่งแก้วสอง
พี่เน่งกาแฟเหมือนกันเหรอ
คาปูคาปู
อ๋อคาปูชิโน่โอ้ย
แก้วสามชาเขียวเขาบอก
กดชาพักชากี่วินาทีคะ
10 วิ
20
โอ้20
ตายครับวันที่วันพันแก้ว
ตายแล้วนักเรียน
ยิงแล้วพันแก้ว
แต่เราบ่มีเราบ่มีฟองเขายังบ่มีนมสด
ชาติอื่นด้วย
โอ้ยเอาเลย
น้ำแข็งมาเลยค่ะ
จะตายอย่างเงี้ย
นี่นะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะแข็ง
นี่ชาเขียว
จะตายอยู่เงี้ย
เดิมค่ะได้อยู่ค่ะแม่ ไปไทย
ทูบ
เขาว่าในห้องมืดตึบ
เครื่องเหรอ
ไอ้ยังจะทูบใบสีว่า
แม่เอา
ชาวบ้านเพิ่นนำมาเพิ่นทำมาแล้วก็เอามาให้เราดูเราก็เลยว่า คือเหมือนกับสร้างรายได้ให้ชาวบ้านนั่นแหละ แล้วก็รับไว้เราทดลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
ป้าแตนนี่แหละ
199ใช่ไหม
ครับ
199
น้ำใช่แล้วแม่ลูก น้ำยังไม่ได้ทายเยอะ ยายกอดป้าแตนเลยเนี่ย
ให้น้อง
จากน้องคายค่ะ
ลูกหลานจ้า
ดีจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่เพื่อนเอามาให้เราดูเมื่อวานนี้ แล้วก็บอกว่าเป็นชาวบ้านจำปาดง ก็เลยว่าอยากมีรายได้แต่เพื่อนทำเป็นประมาณนี้แหละ ประมาณ1 เศียร2 3 เศียร2 เศียรอะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้ ก็เลยเพื่อนทำมาดูแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวป้าลองดูก็ได้ก็คือเอามาเหมือนกับว่า FC มาก็ถ้าอยากไหว้บายศรีมีองค์มีเศียรเดียว ก็หมายถึงองค์ปู่ปาริจิตนั่นแหละ ก็ 199 บูชา 199 แล้วก็นำมาไหว้เหมือนกับพานบายศรีที่เรานำมาก่อนนั่นนี่แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นรูปเขาโครงชัดเจนมากขึ้น อาจจะเป็นรูปพญานาคอะไรอย่างนี้เราก็เลยโอเค เดี๋ยวรับมาดูก็บอกอย่างนี้แกก็ดีใจ แกก็ดีใจแบบคือเหมือนกับว่าได้รายได้ แต่ว่าตอนที่แกมาแกทำใบตองมาอย่างนี้แล้วทีนี้แกว่าแล้วรอบหน้าคือจะทำใส่พาน แล้วทีเนี้ยแกมาเมื่อเช้าก็บอกว่าพานมันก็ราคาพานราคาอะไรอีกแกก็เลยป้าก็เลยโอเคงั้นรับไปก่อน แล้วดูก่อนว่าถ้า FC เพื่อนที่มาไหว้ที่มาอะไรอ่ะ เพื่อนนิยมชมชอบบายศรีตัวเนี้ยรูปเนี้ยรูปองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยแล้วเราก็จะสั่งเพื่อนต่อเนื่อง ก็แกก็ดีใจเลยก็นั่งซาเล้งมา แต่ทำสวยนะฝีมือแกละเอียดดี
เป็นตัวมีหาง
มีหางด้วยมีหางตอนขด
ดูนะ
ป้าก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าแกจะทำได้นะแต่สวยละเอียดด้วย ที่แกนำมาล่าสุดเป็นพานแล้วนะ เป็นพานเหล็กอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นไปตอนนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ
สีว่าแล้ว
ใช่ไหมก็เหมือนกับสนับสนุนชาวบ้านไปด้วยแล้วเราก็ได้พานที่นำมาไหว้ปู่แบบเป็นรูปเป็นร่างแต่ปกติเราเป็นขันหมักเบงใช่ไหมแต่นี่ก็คือเป็นรูปเป็นร่างของปู่ปาริจิตเลยอะไรประมาณเนี้ยด้วยความเชื่อของคนเราเนาะก็สวยดี ก็เลยเอามาขอพรเพื่อนว่ามีชาวบ้านมาอย่างนี้นะ อย่างนี้นะอะไรเงี้ยขอให้ปู่สนับสนุนเพื่อนดูเขาเรียกว่าอะไรอะหนุนนำเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาจุดธูปให้ ส่วนจุดธูปเครื่อง เดี๋ยวกลับมาจากธุระก่อนแล้วจุดให้ ก็คือแบบตั้งก่อนแล้วชงกินได้ก่อนนะเราจะมาจุดธูปเราจะเอา
แก้วแรก
เรียกว่าต้องเอาชาเขียวมาเอากาแฟมาตั้งให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเหมาะ เดี๋ยวกลับมาตอนเย็นน่าจะเสร็จ ต้องดูฝีมือลุงชงนะ
ไม่ดู
ฮะ
จะชิมเลย
รีบไปรีบมา
ฮะเมื่อวานนี้ป้าจนแบบว่า นอนดึกนะค่ะ
ป้าเหมือนไม่มีแก้วนะเอาแก้วมาเลยซื้อแก้วมาเลย
ฮะ เขามีแก้วเล็กๆนะ
อ๋อ test
เราประหยัด
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้มีแก้วมาวันนี้ไปดูแก้วอะไรด้วย
โอเค
เดี๋ยวจะเปิดร้านจริง ๆ ก็คือวันที่พยายามให้ทำวันที่ 6 เมษายน
ทีเดียว
ทีเดียว
เปิดตัวร้านเปิดตัวกันแดด
เดี๋ยวมันลุงอยากจะชงมากมันจะทิ้งงานก่อสร้างมาชงกาแฟแล้วนะ
เหินแรก
เฮอแรก
ลุงชอบกินกาแฟ
จะได้กี่วัน
ๆจะชงอย่างเดียวเลยอ่ะไม่คิดถึงทุนกำไรนะ
ไม่คิดชง
ชงอย่างเดียว
ไม่อร่อยทิ้งเอาไหม
เออ
ไม่อร่อยทิ้งเอาไหม